ชวบเอา
Nissan Juke
ลิ้นลิ้นเป็นไร
<laughs> ปี
ผม
สองพันสิบสี่ ฮะ ไปดีกว่า
ผมว่าไปถุยลิ้นทิ้งนิดนึงชวบแป๊บสวัสดีสวีดัตยามเย็น วันนี้มีน้องๆเปอร์เช่เอามาฝากกันส่งคล้ายๆนะ
เฮ้ย
ครับ ตอนที่เขาผลิตมาเขาเคลมว่าของเขานี่รูปทรงเหมือนเปอร์เช่มาก
ใกล้เคียงใกล้เคียง
วันนี้เรามีอะไรครับเป็นนิสสันอะไรครับ
ฟังชัดๆนะ
ครับ
Nissan Juke
สถานที่ตั้งอยู่ไหนครับน้องแบงค์
สถานที่ตั้งเราอยู่เลียบทางด่วนเสากิโลเมตรที่ สองร้อยหกสิบ และมาได้ทั้งสองทางจะมาทางทุ่งครุประชาธิปก็ได้หรือพระรามสองก็ได้ครับ แล้วมาเจอกันนะครับ ปิ้ว
โรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรี
อ๋อครับผมครับ
อ่าโอเค วันนี้นะฮะเรามีนะครับรถบ้านเนี่ยนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ รถซื้อใช้ในครอบครัวนะเพื่อนๆนะ สวยมากๆฮะ เจ้าของเป็นผู้หญิงนะ เป็นคุณครูสวนกุหลาบ อ้าว มาทำอะไรเนี่ย น้องน้ำแข็ง โอ้โห มาซุ่มอยู่ตรงนี้ฮะแอดมินเรานะครับ Nissan Juke นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ออโต้นะครับ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย รถสวยมากๆนะ คันนี้บอกเลยแสนกว่าบาทไม่ถึง สองแสน นะฮะ อีกสักครั้งนะฮะ นิสสันนะครับ Juke ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ออโต้นะครับ ตัวท็อปสุดด้วยนะฮะ รถนี้แทบจะมือแรกเลยนะฮะ ออกสู่นิสสันแท้เลยเพื่อนๆชนหนักจมน้ำไม่มีครับ รถเดิมสีเดิมเล่มเดิมเครื่องเดิม ยางปี ยี่สิบห้า เพื่อนๆนะเป็นมิชลินด้วยนะฮะ ไม่ใช่ยางจีนนะเพื่อนๆนะ นะครับ มือเปิดก็สวยงามนะครับ ประตูเป็น Tiptronic ปิดเปิดโดยที่ไม่ใช้กุญแจนะครับ แต่ปิดแต่เปิดจากกุญแจได้เลย อ่าเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมเห็นไหมนี่ อย่างสวยภายในหน่อยไหมสักนิดนึงฮะ ขอดูภายในหน่อย
ให้
รอรถญี่ปุ่น
ให้ให้เชิญ
กุญแจไหนฮะกุญแจไหน
กุญแจอยู่ด้านในฮะ อยู่โซนด้านกลางเลยครับ
ไหนฮะ เอากุญแจไหนอะ
โซนด้านกลางตรงที่ขวดน้ำอะครับ
อ๋อโอเค กุญแจเนี่ยนะเพื่อนๆนะกุญแจสองชุดจากศูนย์เลยเพื่อนๆนะฮะแผงประตูสวยสะอาดนะครับ แล้วก็สวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ central lock มือเปิดโครเมียมสวยมากๆเลยนะครับ เบาะหนังเดิมนะครับ โรงงานเลยนะครับตะเข็บแดงนะครับ ตรงกลางมีรูด้วยนะครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆเลยนะเพื่อนนะเอาสักนิดสักนิดนึงฮะ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถให้ เอฟ ซี ฟังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรบกวนพี่แบงค์เนี่ยต้อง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 เหยียบเบรกนะฮะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทให้ด้วยนะฮะ
โอ้ two in one ฮะ
ครับผมแล้วปุ่มอยู่ไหน
ไออยู่ตรงนี้ฮะ ซ้ายมือฮะ
อ่ะโอเคนะฮะหนึ่งสอง เรียบร้อยแล้วฮะเพื่อนๆ พวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถปรับ volume เนี่ยจากที่พวงมาลัยได้ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วย เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยนะฮะ เรือนไมล์แสนห้าเศษเศษรถเนี่ยมือเดียวป้ายแดงเลยนะเพื่อนๆนะดูก่อนนี่ฮะ อ่าเป็นจอ Android นะฮะ แล้วก็คอนโซลกลางสวยแอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะครับหัวหัวเกียร์เนี่ยเรียบร้อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็น เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยนะครับ มีกล้องนะครับหน้าให้ด้วย มีกล้องถอยให้ด้วย ไฟส่องแผนที่นะครับ ทุกๆอย่างเนี่ยยังสะอาดอยู่เลยทำอะไรฮะ
อ๋อผมดูยี่ห้อของกล้องครับนี่มีของมีแบรนด์นะกล้องหน้ากล้องหลังอ่ะบันทึกอ่ะ
สุดยอดไปฝั่งนู้นกันครับอ่ะฝากกุญแจด้วยฮะคุณแบงค์ฮะกุญแจสองชุดแท้เลยเนาะ
ครับผม ครับ
แผงประตูเรียบร้อยสวยสะอาดนะครับสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับซอกมุมเดิมนะครับคอนโซลนี่สวยนะครับ เอ บี เอส Airbag คู่ที่บอกนะ นี่ฮะเมื่อกี้เราให้ดูฝั่งนู้นไปแล้วเนาะ ดูฟอนต์เลยฮะ นะครับแล้วก็ช่องเก็บของนะเพื่อนๆยังสวยอยู่เลยนะครับรถเรียบร้อยอ่ะนะครับฝั่งนี้เบาะก็สะอาดสะอ้านนะครับ เดิมด้ายแดงจากศูนย์เลยนะครับดูสิครับนี่ แถวที่สองที่เปิดประตูเดี๋ยวเฟี้ยวจัดนะออกมาแรกๆนี่คือตอนแรกหากันไม่เจอนะฮะอยู่ตรงนี้ครับด้านบนเพื่อนๆนี่นะครับอย่างรถสปอร์ตเพื่อนๆแผงประตูนะครับแล้วก็สวิตช์กระจกนะครับแล้วเบาะหลังเนี่ยก็ถือว่าเรียบร้อยมากๆเลยนะครับพับเบาะได้ไหมขอดูสักนิดนึงครับพี่แบงค์ครับพับเบาะได้นะครับเป็นหกสิบสี่สิบไหมหรือว่าอย่างละครึ่ง
อันนี้เป็นหกสิบสี่สิบครับ
อ๋อฝั่งนู้นเป็นสี่สิบนะฮะวิธีก็คือดึงหมุนจากด้านเนี้ยขึ้นปุ๊บแล้วก็ผลักลงง่ายๆเลยอย่างนี้อ๋อก็จะเพิ่มพื้นที่เนาะเก็บของได้อย่างมากมาย
เป็นสี่สิบฮะ ครับ ค่อนค่อน ค่อนข้างราบก้อยนะฮะเนี่ย เฮ้ยเงียบเลยว่ะราบเรียบครับไปดีกว่า
อืม เอ๊ะท้ายดีกว่า
ครับได้เลย
เจอลาบก้อยเข้าไป งงเลยผมเปิดท้ายเลยฮะ โชคอัพใช้ได้นะครับ ไม่มีล้านะครับไม่มีเสียไฟดีสวยเลยนะ ซอกมุมเดิมเพื่อนดูดิฮะสติกเกอร์ก็เดิมครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เดิมทุกกระเบียดนิ้วเลยนะฮะ ดูดิครับฝาตรงฝาท้ายนะ มุมไฟนะครับ เดิมหมดเลยเปิดท้ายผมดูนิดนึงฮะข้างในเป็นไร
ไฟอ่านหนังสือยังติดอยู่นะ
ไหนฮะ
นี่
อันนี้เป็นไฟส่องนะครับเอ่อด้านท้ายเพื่อเวลาเก็บเข้าเก็บของนะฮะ
นะครับ
เอ้คุณนี่สนน่าดูนะ ดูห้องนะครับที่เก็บของนะครับดูอย่างแม่แรงยังเงาแวบเลยฮะไม่น่าจะเคยลงพื้นเพื่อนๆ อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยไปห้องเครื่องเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะเย็นไปมากกว่านี้นะฮะเผื่อพี่ผีรีบนิดนึง นี่นะครับ ไฟหน้ายังสวยอยู่เลยนะครับ นะครับยันสปอตไลท์นะครับใหญ่แล้วก็ตัดหมอกนะครับด้านล่างก็ยังสวยอยู่ นะครับคานหน้าเนี่ยเดิม สติกเกอร์เดิมรถไม่มีชนหนักจมน้ำล้านเปอร์เซ็นต์แผ่นเพจนะครับคำว่าน็อตไม่มีขยับเนี่ยคือแบบนี้เลย เนี่ยครับ ไม่มีการแบบมีไก่เลยเนาะ คือไม่มีการขันฮะ
เอามีกันขันลงครับ
นี่เรานี่ไม่รับเลย <laughs> นี่ฮะ ผ้ากันความร้อนก็ยังเดิม เฮ้ยเดิมจริงๆเพื่อนๆห้องเครื่องก็สะอาดนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นี่เป็นลูกกลางด้วยนะเพื่อนๆทำมันเล่นไป อ่ะโอเคหนึ่งรอบนะครับ สักหนึ่งรอบครับ สวยจริงๆครับ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋าครับกับ Nissan Juke นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับออโต้นะครับมือเดียวป้ายแดงปี สองพันยี่สิบห้า มิชลินด้วยนะครับลืมบอกไปฟิล์มไฮคูด้วยนะครับกุญแจแท้สองชุดนะครับ รถที่สวยจริงๆนะเพื่อนๆนะ คันนี้ซื้อไปนี่ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ ขับเท่อย่างเดียวเลย หล่อจัดๆเพื่อนๆโอ้โห แหลมแหววนะฮะคันนี้นะครับเสนอราคาแค่หนึ่งแสนนะฮะแปดหมื่นนะครับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะมารับไปเลยก่อนปีใหม่เพื่อนๆไม่ถึง สองแสนปีสิบสี่มือแรกนะครับแล้วแถมใหม่แค่แสนห้านะครับแล้วก็ยางใหม่สีเส้นมิชลินด้วยกุญแจแท้สองชุดจอ Android ด้วยนะฮะเป็นแบบ Tiptronic แล้วก็ปิดเปิดประตูโดยที่ไม่ใช้กุญแจด้วยสุดคุ้ม หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทมารับไปเลยเอารถ หนึ่งพัน นะจ๊ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยชื่อช่องพีพีแล้วก็ดู channel ในช่อง YouTube นะครับเป็นกำลังใจพวกเราเราจะได้นำรถสวยๆดีถูกมาฝาก เอฟ ซี กันนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอต่อพี่หน้าสวัสดีครับ